สวัสดีครับ พบกับเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast ลุยส์ ดิอาซเตรียมระเบิดฟอร์มหลังเปิดตัวอย่างโดดเด่นกับลิเวอร์พูล บทความเจาะลึก มีผู้เล่นที่เซ็นสัญญาในเดือนมกราคมเพียงไม่กี่คนที่สามารถสร้างผลกระทบพอๆกับลุยส์ ดิอาซในช่วง หก เดือนแรกของพวกเขา เป็นเวลา ห้า เดือนที่นักเตะหมายเลข ยี่สิบสาม กลายเป็นผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูล โดยเขาเป็นการเซ็นสัญญาในระดับเปลี่ยนเกม เป็นช่วงเวลาสำคัญของการพัฒนาของสโมสร ลุยส์ ดิอาซในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง นั้นเป็นตัวจริง สิบแปด เกม เป็นตัวสำรอง แปด เกม ตัวสำรองที่ไม่ถูกใช้งาน สาม เกม ทำได้ หก ประตูและ ห้า แอสซิสต์ ลิเวอร์พูลมีเหตุผลที่เข้าใจได้ที่ปกติจะหลีกเลี่ยงการเซ็นสัญญาในช่วงกลางฤดูกาล เนื่องจากไม่ค่อยมีตัวเลือกที่น่าสนใจเท่าใดนักในช่วงเวลาดังกล่าว ดิอาซมุ่งหน้ามายังเมอร์ซี่ไซด์โดยแทบไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเลย เขาได้ท้าทายความคาดหวังและลงสนามพร้อมวาดลวดลาย โดยปราศจากอุปสรรคทางภาษา นักเตะชาวโคลัมเบียได้สร้างสายสัมพันธ์กับเคอร์ติสโจนและฮาวิเอเลียส ในขณะที่ผู้เล่นในทีมที่พูดภาษาสเปน โปรตุเกสนั้นมีบทบาทสำคัญในการปรับตัวของเขา เขามีส่วนช่วยในประตูของมินามิโนะในเกมเปิดตัว และสามารถทำประตูแรกในการออกสตาร์ทในเกมที่สองเท่านั้น และจบสกอร์อย่างชาญฉลาดในชัยชนะเหนือนอริช สามประตูต่อหนึ่ง และยังทำประตูจากลูกโหม่งอย่างกล้าหาญในเกมกับไบรตันในเวลาไม่ถึงเดือนต่อมา เขาทำประตูได้อีกในเกมกับเบนฟิก้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บียาร์เรอัล และท็อตแนมฮอตสเปอร์ และทำแอสซิสต์ในเกมกับเบนฟิก้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอเวอร์ตัน และแอสตันวิลล่า ดิอาซโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นในเกมกับเชลซีในนัดชิงชนะเลิศลีกคัพ และกับแมนซิตี้ในรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ และอีกครั้งหนึ่งกับเชลซีในรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ เขาสร้างชื่อให้กับตัวเองอย่างรวดเร็วในฐานะผู้เล่นคนสำคัญที่สามารถเติบโตในเกมใหญ่ได้ โดยผลกระทบจากการเข้ามาในช่วงกลางฤดูกาลของเขามีเพียงเวอร์จิล ฟานไดค์เท่านั้นที่สามารถเทียบเคียงกันได้ เออเขาเข้าใจฟุตบอลของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คล็อปกล่าวอย่างกระตือรือร้น หลังจากการคว้า Man of the Match ของ ดิอาซ ในรอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ครับ เราคิดว่าเราเคยเห็นฟอร์มแบบนี้ที่ปอร์โต้นะ เออเขาเล่นแบบนี้เลยแหละ ผมรู้สึกโชคดีจริงๆ เขาเหมาะสมกับฟุตบอลของเราและนั่นเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ คำชื่นชมของผู้จัดการทีมสามารถสรุปได้มากมายเกี่ยวกับผลกระทบในทันทีของปีกรายนี้ ดิอาซไม่ได้โดดเด่นแค่ในการครองบอลเท่านั้น สิบหก ประตูและ หก แอสซิสต์จาก ยี่สิบแปด เกมในครึ่งแรกของฤดูกาลที่ปอร์โต้เป็นผลงานที่น่าดึงดูดใจอย่างไม่ต้องสงสัย แผนที่ความร้อนของเขาในพรีเมียร์ลีกเน้นย้ำถึงความเหนือชั้นของเขาในแนวรุกฝั่งซ้าย และยังรวมถึงการลงมาช่วยเกมรับในโซนของแบ็กซ้าย โดยครอบคลุมและสลับกับแอนดี้โรเบิร์ตสันได้อย่างยอดเยี่ยม มันเป็นส่วนผสมที่หายาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เล่นที่ทำงานภายใต้ครอปในช่วงเวลาสั้นๆ ซึ่งทำให้เขาเป็นผู้เล่นในอุดมคติของลิเวอร์พูล นอกเหนือจากการไขว้ขวาจับบอลกลางอากาศ การส่งบอลแบบไม่มอง และลูกยิงไกลอันทรงพลัง ลิเวอร์พูลได้ค้นพบผู้เล่นที่มีไหวพริบในการเข้ากับผู้คนด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามมันไม่ได้ราบรื่นไปเสียทั้งหมด โดยดิอาซค่อยๆหายไปตลอดการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อเขาต้องเผชิญหน้ากับดานี่ กาบาฮาล แต่เขาก็ทิ้งความผิดหวังไว้เบื้องหลังอย่างรวดเร็ว ในช่วงปิดฤดูกาลเขากลับไปที่บ้านเกิดที่โคลัมเบียโดยติดต่อกับเพื่อนเก่าและคนในท้องถิ่นในบารันคัสอีกครั้ง และลงเล่นในเกมสาธิตสำหรับงานเปิดสนามฟุตบอลใหม่ เอสตาดิโอ เฟเดริโก เซราโนโซโต ในริโอฮาซา เขาเป็นผู้เล่นที่พิเศษอย่างที่ครอปกล่าวไว้ และเป็นเรื่องเหลือเชื่อที่ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เป็นช่วงซัมเมอร์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในแนวรุก โดยมาเน่ย้ายไปเล่นกับไบเยิร์นมิวนิกและดาร์วิน นูนเยสเข้ามาในฐานะนักเตะสถิติสโมสร ผลกระทบที่ดีอาร์สร้างขึ้นที่แอนฟิลด์นั้นได้ช่วยเร่งวิวัฒนาการในช่วงท้ายฤดูกาลอย่างไม่ต้องสงสัย หากไม่ใช่เพราะการปรากฏตัวของเขาในฐานะผู้เล่นคนสำคัญ ความกังวลเกี่ยวกับการจากไปของมาเน่ก็คงจะเพิ่มมากขึ้น ในตอนนี้ลิเวอร์พูลรู้สึกสบายใจกับแนวรุกโฉมใหม่ โดยมีดิอาซ นูนเยส และเดียโก้ โซตา ผนึกกำลังกับตัวเก่าอย่างซาร่าและโรเบโต ฟีมิโน แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเช่นเดียวกับซาร่า ดิอาซจะเป็นหนึ่งในชื่อแรกๆสำหรับเกมเปิดฤดูกาลที่ฟูแล่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาได้รับประโยชน์จากการพักร้อน และการหยุดพักกลางฤดูกาลหลังจากที่โคลัมเบียไม่ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย และแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ออกสตาร์ทในเกมแรกของฤดูกาล แต่มั่นใจได้เลยว่าดิอาซจะต้องแข็งแกร่งขึ้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้อย่างแน่นอน ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังเชียร์ลิเวอร์พูลจริงจัง Podcast สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ